ขอบคุณที่ช่วยหนุนหลัง ให้เราได้มีพลัง ให้เรามุ่งมั่นสรรสร้างสิ่งดีๆทุกอย่าง ให้กับคนดูคนไทย ก่อนนอนมีสอน
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่แมตช์สุดท้ายของจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะและยืนอยู่กับพี่
สุรเดชครับ
สุรเดชนะฮะเป็นผู้เล่นที่เลือกได้มะพร้าว พี่สุรเดชเคยโยนโบลิ่งไหมฮะ
เคยครับ
เคยใช่ไหมฮะฉะนั้นต้องรู้กติกาเป็นอย่างดีว่าการโยนโบลิ่งไม่โยนแบบโยนไปอย่างนั้นไอ้นั้นเปตองไม่ใช้สองมืออันนี้ทุเรียน นะฮะอันนี้โบลิ่งของเราซึ่งเป็นลูกมะพร้าวโยนมือเดียวและทอยไปกับพื้น ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะไม่จับเวลาเลยนะครับห้าพินนั้นนะครับขอแค่สี่ ขอแค่สี่ฉะนั้นพี่สุรเดชถือเอาไว้เลยนะฮะและแน่นอนว่าในกล่องนี้นะฮะก็คงจะไม่ต้องลุ้นกันแล้วนะฮะเพราะว่า โชคชัดล้านเขาพลาดไปแล้วเมื่อกี้นะฮะเปิดให้ดูอีกครั้งนะเป็นโชคชัดร้อยนะฮะ มีทั้งหมด จริงๆแล้วพี่จะได้โยนห้าครั้ง อ่าแต่เหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกับ เหมือนกับเมื่อกี้นะฮะของมะกรูด เออให้เลือก ดูว่าจากห้าจะได้เพิ่มเป็นเจ็ดหรือเก้าหรือไม่เพราะถ้าได้เป็นเก้าโอกาสพลาดพี่ได้ถึงห้าครั้งเลยนะฮะ นะฮะฉะนั้นทุกคนนะครับคิดว่าพี่สุรเดชได้เลขอะไรฮะห้าเจ็ดเก้า เลขอะไรครับ ความกดดันอยู่ที่พี่แล้วครับเอาละฮะ ไม่ได้ช่วยอีหยังเลยนะครับเลขห้าครับ เอามาทำไมใช่ไหมฮะเหนื่อยฟรีนะฮะให้จับอีกทีไหม อีกทีไหม ความกดดันอยู่ที่พี่อีกแล้วครับเลขห้ายังอยู่นะฮะ เลขเก้าครับผม เอาละฮะ เลขเก้านะขอแค่สี่พินสี่พินมีโอกาสเก้าครั้งเลยทีเดียวถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับครั้งแรกฮะ ครั้งแรกฮะครั้งแรกครั้งแรก เหลือแปดครับ เหลือแปดนะฮะเหลือแปดครั้งครับพี่เหลือแปดครั้งครับพี่และดูความโอ้โหเหลือเจ็ดครับพี่ โอ้โหตอนนี้ที่ศูนย์นี้มายืนเชียร์ด้วยแล้วนะฮะทั้งนั้นที่ศูนย์ต้องจ่ายนะฮะเริ่มเอาใจช่วยเหลือเจ็ดครั้งครับ ครั้งที่สามครั้งที่สามครั้งที่โอ้ เหลือหกครั้งครับเหลือหกครั้งพลาดอีกได้แค่สองครั้งเท่านั้นครั้งนี้ขอให้ได้ครับพี่จะได้ลุ้นต่อครับเหลืออีกหกครั้งเหลืออีกหกครั้ง เหลืออีกหกครั้งเหลืออีกโอ้โห เหลืออีกห้าครั้งพลาดได้ครั้งเดียวเอาละครับคุณผู้ชมครับ เอาละฮะห้าครั้งฮะเริ่มกดดันแล้วฮะบรรยากาศเริ่มเงียบแล้วฮะเหลืออีกโอ้ ตายแล้วนี่กระโดดอย่างนี้เลยนะ และต้องตรงนั้นพอดีเลยนะ พี่สุรเดชครับ ตอนนี้เหลืออีกสี่ครั้งและต้องการสี่พินพลาดไม่ได้แล้วครับพี่คิดว่าพี่สุรเดชทำได้ไหมครับ ได้ไหมฮะ กดดันใหญ่เลยครับพี่เอาฮะเหลือสี่ครั้งครับผม ขออีก เอาละเอาละเอาละเหลือสามครั้งต้องการสามพินเหลือสามครั้งต้องการสามพินเอาละคราวนี้เอาลูกไหนพี่บอกก่อน เอาไม่ต้องบอกนะไม่ต้องบอกนะโอเคโอเคโอเคเอาละครับสามครั้งต้องการสามพิน โอ้โห อุ้ยตายแล้ว โอ้ยสามครั้ง ต้องการสามพินนะคุณผู้ชมแล้วมันหมดโอกาสไปแล้วนะครับพี่สุรเดชของเรานะครับ น่าเสียดายอ่ะแถมเหรอฮะ แถมไหมฮะ ถ้าไม่แถมก็คงจะไม่ได้กลับนะครับดูทรงแล้วนะฮะฉะนั้นผมยังอยากกลับบ้านอยู่นะฮะ สามครั้งสามพินให้อีกทีเดียวพี่อีกทีเดียวครับดูฝีมือของพี่สุรเดชครับโอกาสที่สองจะคว้าไว้หรือไม่ โอกาสที่สองครั้งแรกสามครั้งสามพิน หลังจากนี้ใครให้แถมอีกผมจะแจ้งตำรวจนะครับผม ห้ามกดดันผมแล้วนะครับผมเพราะว่าผมให้โอกาสที่สองแล้วนะครับพี่สุรเดชนะครับจากร้าน
มั่นคงอุปกรณ์ครับ
มั่นคงอุปกรณ์
อำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธร
ยะโสธรมีบริการอะไรบ้างครับที่ร้าน
ครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าจานดาวเทียมกล้องวงจรปิดครับ
เบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ แปด ครับ
เนี่ยเดี๋ยวที่ขึ้นให้ตรงนี้นะฮะเสียดายเหลือเกินนะคุณผู้ชมครับสนุกสนานมากมายฮะกับจังหวัดร้อยเอ็ดไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะครับและคาดว่าปีหน้าหรือในเวลาอันใกล้นี้เราจะได้กลับมาเจอกันอีกแบบนี้นะฮะวันนี้ผมพี่สุรเดชและเพื่อนช่างชาวอีสานของเราลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้โห นี่นี่นี่